สวัสดีวัยรุ่นสายรักความสะอาดนะครับ วันนี้จะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ การบำรุงรักษานะครับ ยางรถช่วยในการชะลอของยางนะครับ ขั้นตอนการใช้ง่ายๆเลย ฉีดสเปรย์ลงในยางนะครับ รอให้ฟองละลายเลยนะครับ ทำปฏิกิริยาง่ายๆเลยนะครับ ตามขั้นตอนฉีดลงในยางนะครับ รอให้ฟองนะครับละลายนะครับ ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เขย่าขวดก่อนนะครับ บรรจุขวดมาให้กระป๋องหนึ่งตั้ง 560 มิลลิลิตรนะครับ ให้ผลลัพธ์ยังไงกันบ้างนะครับ ความมันวาว ป้องกันยางแตกร้าว ยื้ออายุการใช้งานของยางรถได้เลยนะครับ เราก็อยากจัดอีกสักล้อหลังอีกหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้คือล้อหน้าที่ใช้มาแล้วนะครับ เงาแวววับตามที่เขารีวิวเลยนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันอีกล้อหลังนะครับ นี่ฉีดแบบนี้เลยนะครับ ก็รอครับ อันที่ผมเอาฟองน้ำมาเช็ดนั่นคือจะเช็ดที่ฝุ่นเกาะแน่นๆเยอะๆเลยนะครับ จะมีฝุ่นเศษหินที่ติดนะครับ ถ้ายางรถสะอาดอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ฟองน้ำ ตามขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ รอให้ยางเซ็ตละลายก็โอเคแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ